คราวนี้ผมจะมาพูดถึงเครื่องมือกระตุ้นยอดขายนะครับ หลายๆคนน่ะ ตอนนี้ผมตีต่างว่าร้านค้าสมัครเข้ามาแล้ว ลงสินค้าครบแล้ว ตอนนี้หลายๆท่านบอกว่า เอ๊ะ แล้วทำยังไงจะให้ขายได้ มันเป็นคำถามที่หลายๆท่านก็ถามผมมานะครับว่า เฮ้ย ลงแล้วมันจะขายได้เลยหรือเปล่า ขายได้วันนี้เลยไหม หรือว่าอะไรไหม ผมบอกได้เลย มันขายได้ครับ แต่ว่าจริงๆมันก็มีเครื่องมือที่เหมือนเราเล่นเกมนะครับ คืออันนี้ก็คือเหมือนอาวุธลับนะครับ จริงๆก็มันก็ไม่ลับหรอก คือแต่หลายท่านอาจจะไม่รู้ว่ามันมีเครื่องมือเหล่านี้ที่ช่วยกระตุ้นยอดขายให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้นะครับ มีเครื่องมืออะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เครื่องมือเพิ่มยอดขายและยอดเข้าชมร้านค้านะครับ จะมีอยู่ประมาณ 5 อย่าง ซึ่งผมก็ได้ทำการสรุปมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมีแยกเข้าไปให้นะครับ แต่ว่าผมจะขอพูดโดยรวมก่อนว่า 1 จะมีสินค้าแนะนำหรือว่า Seller Pick นะครับ 2 ทำโปรโมชั่นร้านค้านะครับ 3 ทำแบนเนอร์แคมเปญสินค้านะครับ 4 การตกแต่งร้านค้าหรือที่เราเรียกว่า Store Builder นะครับ 5 ก็คือการตอบแชท 5 เครื่องมือเหล่านี้นะครับ เป็นเครื่องมือเพิ่มยอดขายและเพิ่มยอดเข้าชมให้กับร้านค้านะครับเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกแต่ละอันให้ดูเลยนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยคือ เป็นยังไงบ้างนะครับ มาเริ่มต้นตั้งแต่สินค้าแนะนำนะครับ ถ้าคุณได้สินค้าแนะนำนะครับ หรือว่าที่Lazada เรียกว่า Seller Pick เนี่ยนะครับ จะช่วยเพิ่มโอกาสให้ลูกค้ามองเห็นสินค้าของคุณเพิ่มมากขึ้นทั้งในแอปและในเว็บ เป็นการบูสต์สินค้าฟรีๆ โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินด้วยนะครับ และแต่ละร้านเนี่ยจะได้โควต้าไม่เท่ากันนะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่า ถ้าเราขายดีสินค้าแนะนำหรือ Seller Pick ของเราเนี่ยก็จะได้มากตามไปด้วย ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ เช่นช่วงที่มีเทศกาลหรือว่าช่วงที่เป็นแคมเปญนะครับ จากเราเคยได้1ได้2อัน เราอาจจะได้เพิ่มมาเป็น3 4 แล้วก็มากสุดอาจจะได้มากถึง6นะครับ แล้วก็อาทิตย์ต่อมาคุณอาจจะเหลือ4 เพราะว่าไม่ต้องตกใจนะครับ ร้านผมเนี่ยก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่แบบนี้แหละ เพราะว่า Lazada มีการวัดยอดขายแต่ละอาทิตย์นะครับ เวลาเขาวัดยอดขายเนี่ยคือเขาตัดเที่ยงคืนของวันอาทิตย์ก็คือ 00.01 ของวันจันทร์จนถึง วันอาทิตย์ 00.00 นั่นคือการวัดคะแนนของ Lazada ที่ร้านคุณจะได้ Seller Pick เท่าไหร่ แต่อันนี้ผมอยากจะฝากเพื่อนๆอย่างนี้นะครับว่าเวลาเพื่อนๆเข้าที่ร้านเนี่ยหมั่นสังเกตนิดนึงนะครับว่าสินค้าแนะนำหรือ Seller Pick ของคุณเนี่ยมันจะเขียนของคุณว่าคุณได้โควต้าเท่าไหร่ บางร้านเนี่ยเปิดผ่านข้ามไป ซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับ คือ เวลาเขาเห็นสินค้าเนี่ยเขาจะเห็นสินค้าแนะนำของคุณก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ผมไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดก็คือว่าเวลาเพื่อนๆเข้ามาที่ร้านค้าแล้วนะครับมันตรวจสอบก่อนว่านอกจากคุณจะดูคำสั่งซื้อแล้วคุณดูสินค้าแนะนำก่อนเลยว่าของคุณหมดโควต้าหรือยังนะครับแล้วการเลือกสินค้าแนะนำเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ด้วยว่าให้เพื่อนๆเข้าไปที่วิเคราะห์ธุรกิจก่อนนะครับแล้วก็ เลือกสินค้าที่ขายดีมาเป็นสินค้าแนะนำนะครับเผื่อบางท่านเนี่ยยังไม่รู้ซึ่งตอนแรกผมก็เป็นนะครับคือเลือกสเปซสปะเลือกแบบมั่วเลยคราวนี้ ถ้าฟังแบบผมนะครับลาสตามาบอกให้นะครับก็คือว่าพยายามเลือกสินค้าที่ขายดีอาจจะเลือก ดู30วันที่ผ่านมาสินค้าไหนเราขายดีเอา6อันดับแรกเลยก็ได้ถ้าคุณได้สินค้า seller pick แบบเต็มอัตรานะครับเอาอันนั้นมาเพื่อเป็นการเพิ่มยอดขายแล้วก็เพิ่มยอดเข้าชมให้กับร้านค้าด้วยนะครับอันที่2นะครับโปรโมชั่น ร้านค้าคืออะไรนะครับร้านค้าสามารถสร้างโปรโมชั่นเพื่อกระตุ้นการซื้อของลูกค้านะครับสินค้าโปรโมชั่นเนี่ยจะแสดงไอคอนนะครับระบุไว้บนรูปเนี่ย บนรูปสินค้าเช่นฟรีค่าจัดส่งหรือว่าคูปองส่วนลด สินค้าจะถูกมองเห็นมากขึ้นมากกว่าร้านที่ไม่ได้สร้างและเพิ่มโอกาสในการขายผมยกตัวอย่างนะครับเพื่อนๆเห็นเมาส์ที่ผมจี้อยู่ตรงกระเป๋านี้ไหมครับถ้าเพื่อนๆนะครับ เช่น มีทำคูปองลด 5% มันจะโชว์ตรงนี้เลยครับว่าร้านนี้มีการถ้าคุณซื้อใบนี้นะสินค้าลดจาก800ลด 5% นะครับมีส่งฟรีด้วยจะโชว์ขึ้นมาให้ลูกค้าเห็นแบบนี้เลยนะครับซึ่งถ้าร้านที่ไม่ได้ทำนั่นหมายว่ามันก็จะไม่มีไอคอนตรงนี้ไม่มีคูปองตรงนี้โชว์ซึ่งเวลาเราเปิดแอปของ Lazada เนี่ยมันจะมีสินค้าของพูดง่ายว่าร้านที่ใกล้เคียงกันหรือว่าพูดง่ายคือเป็นคู่แข่งคุณนั่นแหละถ้าร้านคู่แข่งคุณเนี่ยอยู่ดีเปิดขึ้นมาแล้วมันคล้ายกันเขาจัดส่งฟรีแต่คุณไม่ได้จัดส่งฟรีเขามีคูปองส่วนลดแต่คุณไม่ได้มีส่วนลดนั่นหมายความว่าโอกาสที่ลูกค้าจะซื้อร้านที่มีสร้างโปรโมชั่นในการขายเนี่ย มีมากกว่านะครับอันนี้ผมบอกเลยแล้วก็เป็นเรื่องจริงด้วยนะครับผม มีร้านเอาไว้เทสนะครับว่า เอ้ยการที่เราทำกับไม่ทำเนี่ยผลลัพธ์เป็นยังไงผมบอกได้เลยนะครับคือคุณทำดีกว่าไม่ทำแน่นอนส่วนผลลัพธ์จะเป็นยังไง ก็ต้องมาวัดกันอีกหลายองค์ประกอบแต่ผมแนะนำให้ทำเท่าที่ร้านค้าจะทำได้นะครับที่ผมพูดมาเนี่ยคือเดี๋ยวอธิบายก่อนว่าเครื่องมือมันมีเยอะ อยากให้คุณรู้ทั้งหมดแต่คุณไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดก็ได้แต่ถ้าคุณทำทั้งหมดได้นั่นหมายความว่าร้านคุณสุดยอดเลยเหมือนคุณเข้ามาเนี่ยแต่คุณต้องคำนวณต้นทุนร้านคุณให้ดีๆนะครับว่าคุณทำลดอันนั้นลดอันนี้ฟรีค่าจัดส่งนั่นนู่นนี่คุ้มกับต้นทุนของคุณหรือเปล่าบางร้านไม่ได้คิดตรงนี้นะครับอยากขายอย่างเดียวแต่สุดท้าย พอเงินออกมา นะครับ ปรากฏว่าร้านค้าขาดทุนอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำนะครับ คือเราทำธุรกิจเราต้องได้เงินถูกต้องไหมครับ เราต้องได้กำไรนะครับ เพื่อมาหล่อเลี้ยงกับธุรกิจนะครับ แล้วก็นะครับการสร้างโปรโมชั่นนะครับ สามารถสร้างได้หลายอย่างผมยกตัวอย่างนะครับ คูปองส่วนลดร้านค้าก็คือที่ผมบอกนะครับ คุณจะตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ ซื้อครบ 999 ลด 50 บาท ซื้อครบ 1,500 ลด 100 อะไรพวกนี้นะครับ แล้วตรงนี้คุณสามารถที่จะไปดู ที่วิเคราะห์ธุรกิจได้นะครับว่า 1 เดือนที่ผ่านมาของคุณเนี่ย สำหรับร้านที่เปิดไปสักระยะนึงแล้วนะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยร้านคุณเนี่ยค่าเฉลี่ยต่อผู้ซื้อ 1 คนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ มันจะมีบอกนะครับสมมุติว่าค่าเฉลี่ยของคุณอยู่ที่ 650 คุณอาจจะตั้งคูปองไว้ที่ 699 ก็ได้เพราะคุณรู้อยู่แล้วนี่ว่าค่าเฉลี่ยของคุณเนี่ยลูกค้าจะซื้ออยู่ที่ประมาณ 650 คุณก็ตั้งถ้าลูกค้าซื้อ 699 จะลดให้กี่เปอร์เซ็นต์หรือจะลดให้กี่บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็คูปองสำหรับผู้ติดตามร้านค้า อันนี้ผมแนะนำให้สร้างเลยนะครับ มันเป็นเหมือนแรงจูงใจอะครับ เราเคยเดินเข้าไปที่ห้างไหมครับ เวลาเราเดินเข้าไปที่ห้างประตูห้างเนี่ย มันจะมีพนักงานที่แจกคูปอง เช่น คูปองแมคโดนัลล์คูปอง KFC ถามว่า เราได้รับมาเนี่ยเราได้ใช้ไหมครับ บางทีเราไม่ได้ใช้ แต่บางทีอ่ะเราเดินอยู่ในห้างอ่ะเราไม่รู้จะกินอะไรเราเห็นโปรโมชั่น แล้วโปรโมชั่นไอ้คูปองตัวเนี้ยมันก็คือพูดง่ายๆลูกค้าที่มาติดตามร้านเราเนี่ยเขาจะได้รับคูปองอันเนี้ยเอาไปใช้แล้วเขาก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวด้วย นั่นหมายความว่า เหมือนคุณชวนให้เขามาติดตามร้าน แล้วคุณก็มีแบบเป็น gift voucher ก็คือเหมือนคูปองนะครับลดให้เขาไปก็คือตามงบของแต่ละร้านแล้วกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ของผมเนี่ยก็จะตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ 100 บาท เพื่อเป็นแรงจูงใจให้เขาแบบเข้ามาซื้อสินค้าในร้านเรานะครับ แล้วก็เครื่องมือต่อไปนะครับ ยิ่งซื้อยิ่งลดหรือเรียกว่า Flexi Combo นะครับ เครื่องมือตัวนี้ การทำงานเป็นยังไงนะครับ เช่นสมมติเป็นกระเป๋านะครับ คุณสามารถตั้งได้ถึงสูงสุดเนี่ยคือ 10 ชิ้นนะครับ เท่าที่ผมตั้งมาเนี่ยก็คือ 10 ชิ้น มันเหมาะสำหรับร้านที่อยากจะขายให้ลูกค้าปริมาณมากๆ แต่ว่ามีแรงจูงใจก็พูดง่ายเหมือนคุณขายส่งอ่ะ คือซื้อ 3 ชิ้นลดเท่านี้ แต่มันตั้งได้แค่3ระดับเท่านั้นเองนะครับ คือ step ที่ 1 step ที่ 2 แล้วก็ step ที่ 3 ก็คือแล้วคุณสามารถตั้งสูงสุดได้แค่ 10 ชิ้น ผมยกตัวอย่างนะ ยิ่งซื้อยิ่งลด สมมุตินะครับ ซื้อ 3 ชิ้น คุณอาจจะลดให้เขา 3% ซื้อ 6 ชิ้น คุณอาจจะลดให้เขา 5% ถ้าเขาซื้อ 10 ชิ้น คุณอาจจะลดให้เขา 7% หรือ 10% อันนี้ก็แล้วแต่ทางร้านด้วยว่า คุณมีงบที่จะลดให้เขาเท่าไหร่ อย่างที่ผมบอกว่าคุณคำนวณต้นทุนดีนะครับ เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสครั้งหน้านะครับ ผมอยากจะมาเจาะลึกให้เพื่อนๆคำนวณต้นทุนกันดูเลยว่า เอาต้นทุนที่ Lazada คิดคุณก่อนนะ ว่า ถ้าคุณขายไป1ออเดอร์เนี่ย Lazada คิดคุณเท่าไหร่เดี๋ยวข้างหน้าถ้ามีโอกาสผมจะมาแชร์เรื่องนี้ให้ฟังแล้วเพื่อนๆจะ get มากขึ้นเลยว่าเอ้ยที่เราขายไปเนี่ยเราขายถูกเกินไปไหมบางทีเราขายไปเหมือนได้กำไรนะครับแต่โดนหักไปหักมาคุณอาจจะไม่เหลือก็ได้นะครับ นะครับก็ร้านค้านะครับสามารถเลือกสร้างโปรโมชั่นให้เหมาะสมแก่ตัวเองได้หรือถ้าทำได้หมดก็ถือว่าดีนะครับแต่ต้องไม่ลืมว่าต้องคำนวณต้นทุนด้วยนะครับอันที่3นะครับแบนเนอร์แคมเปญสินค้านะครับแบนเนอร์แคมเปญสินค้าคืออะไร นะครับก็คือช่วยโปรโมทร้านค้าบนหน้ารายละเอียดของสินค้าอีกทั้งยังช่วยพาลูกค้าไปเยี่ยมชมสินค้าอื่นๆบนหน้าร้านหลักของเราอีกด้วยผมพูดง่ายๆก็คือว่าตรงนี้ก็คือพูดง่ายๆผมให้นึกถึงเว็บไซต์1เว็บไซต์นะครับร้านค้าคุณเนี่ยก็คือ1เว็บไซต์ของ Lazada นะครับเวลาลูกค้าเปิดเข้ามาเนี่ยเห็นไหมครับถ้าเรามีการสร้างคูปองเนี่ยอันนี้ผมทำเป็นการ์ตูนให้เห็นนะครับคืออันนี้ไม่ใช่ร้านผมนะครับแต่ผมทำ เล่าเป็นการ์ตูนเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นภาพว่าเอ้ยถ้าทำขึ้นมาแล้วมันจะเป็นยังไงเราเคยเปิดเข้าไปในร้านค้าไหมครับบางร้านเนี่ยส่วนตัวผมนะครับถ้าผมเปิดเข้าไปในร้านค้าไหนหรือผมเจอสินค้าไหนสิ่งแรกที่ผมจะเข้าไปคลิกดูเลยคือเข้าไปคลิกดูหน้าเนี่ยของร้านค้าครับสมมุติว่าร้าน B Shop แล้วกันนะครับถ้าร้าน B Shop เนี่ยหนึ่งไม่ได้มีคูปองส่วนลดไม่ได้มีการทำ Store Builder หรือว่าไม่มีอะไรเลยส่วนมากผมจะเปิดผ่านไปเลยนะครับซึ่งแล้วสถิติส่วนใหญ่ของ Lazada ก็บอกอย่างนั้นด้วยนะครับว่าถ้าร้านค้าไหนที่ไม่ได้ทำส่วนใหญ่ลูกค้าจะเลื่อนผ่านเพราะลูกค้ามองว่าเหมือนร้านค้าอันเนี้ยเหมือนไม่ใช่มืออาชีพนะครับคือผมได้เกริ่นไปที่ เมื่อคลิปที่แล้วแล้วว่า วันนี้เราไม่ได้เปิดหน้าร้านจริงถูกต้องไหมครับเราไม่ได้ไปเช่าร้านค้าเราไม่ต้องไปเสียเงินแบบ renovate ร้านค้านั่นนู่นนี่ขนาดเราจะไปเปิดร้านค้าตามห้างหรือว่าตามอะไรก็แล้วแต่เรายังต้องตกแต่งร้านเลยถูกต้องไหมครับ renovate ให้มันสวยแต่อันเนี้ยคุณแค่ใช้ไอเดียของคุณนะครับถ้าคุณทำไม่เป็นคุณจ้างก็ได้นะครับจ้างกราฟิกนะครับหรือว่าจริงๆมันก็ทำได้ง่ายๆนะครับผมแนะนำว่าถ้าคุณทำเองได้คุณก็ทำเองแต่ถ้าเกิดคุณมีงบหรือว่าคุณไม่มีเวลาพูดง่ายๆคุณไม่มีเวลาคุณสามารถแบบที่จะจ้าง graphic design ทำให้คุณได้นะครับคือตัวนี้ก็คือเวลาลูกค้าเข้ามาเนี่ยลูกค้าเห็นเลยว่าเอ้ยร้านค้าคุณมีอะไรบ้างมีการแบ่งหมวดหมู่ของสินค้ามีแยกเป็นนู่นแยกเป็นนี่มีคูปองมีนั่นมีนี่นะครับทำให้ลูกค้าอยู่บนร้านค้าของคุณอ่ะได้ง่ายนะครับแล้วก็อยู่กับร้านค้าคุณได้นานด้วยนะครับผม นะครับก็ ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการตกแต่งร้านค้านะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า Store Builder นะครับเป็นเครื่องมือที่สร้างความเป็นเอกลักษณ์ ความโดดเด่นและความน่าเชื่อถือให้กับร้านค้าของคุณ คุณสามารถนะครับปรับแต่งได้หลากหลายรูปแบบและยังช่วยเพิ่มอัตราการเข้าชมได้ถึง 20% เลยนะครับ แนะนำให้มีการปรับแบนเนอร์ตลอดนะครับ หรืออาจจะสัปดาห์ละครั้งก็ได้ เพราะลูกค้าเข้ามาแล้วเนี่ย ดูแล้วเราไม่เปลี่ยนอะไรเลยเนี่ย ลูกค้าอาจจะคิดว่าร้านเราอ่ะไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ และการไม่ตกแต่งร้านค้าส่วนใหญ่นะครับ ลูกค้ามัก เข้ามาแล้วออกไปเลย เพราะลูกค้าอาจจะไม่เจอสินค้าตัวนั้นนะครับ แล้วผมก็แนะนำว่าให้ ร้านค้านะครับ แบ่งหมวดหมู่สินค้าด้วยนะครับ ก็คือว่าอ่ะ ผมพูดมาแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังใหม่นะครับ 1 คุณตกแต่งร้านค้าเสร็จปุ๊บเนี่ยบางทีสินค้าของคุณเนี่ยในร้านน่ะมีเยอะผมยกตัวอย่างนะครับ คุณขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์ก็ได้ อย่างผมขายอะไหล่นะครับ คือเช่น คุณแบ่งหมวดหมู่มาเลยนะครับ มันก็เหมือนแบบ พูดง่ายเราเคยเข้าเว็บไซต์ใช่ไหมครับ เขาจะแบ่งหมวดหมู่เลยว่าทางด้านซ้ายนะครับ หมวดหมู่เป็นอะไร สินค้าสำหรับมอเตอร์ไซค์สินค้าสำหรับรถยนต์นะครับ แบ่งเป็นของแต่ง แบ่งเป็นของอะไหล่ ซึ่งลูกค้าเข้ามาเนี่ยนะครับ คือมันจะมีหมวดหมู่ของร้านค้าอีกทีนะครับ ผมอยากแนะนำให้ร้านค้าเข้าไปแบ่ง ถ้าคุณขายกระเป๋านะครับ คุณขายอะไรก็แล้วแต่คุณแบ่งเป็นหมวดหมู่ จะทำให้ลูกค้าหาสินค้าของคุณได้ง่าย แล้วก็พอเขาหาของคุณเจอปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไม่ออกไปไหนนะครับ อันนี้คือประสบการณ์ที่ผมอยากจะแชร์นะครับว่าคือทำเถอะครับมันมีแต่ข้อดีผมยังไม่เห็นมีข้อเสียเลยนะครับ แต่ว่าร้านส่วนใหญ่นะครับ คือไม่ยอมทำกัน คือผมเลยอยากจะมาแชร์ว่าอยากให้ทำกันเยอะๆนะครับ คือมันสมัยนี้ครับ คือเขาดูกันที่ความเป็นมืออาชีพของร้านค้านะครับ ก็คือว่าคือถ้าคุณทำไม่เป็นคุณปรึกษาผมได้นะครับ ปรึกษา ลาสตาท่านอื่นได้ หรือว่าคุณอาจจะดูวิธีทำจากLazada University ได้นะครับ ซึ่งจริงๆมีหลายท่านสอนไว้แบบเยอะแยะมากมาย เพียงแต่ว่าวันนี้ผมมาพูดถึงการทำแต่ผม วิธีทำเดี๋ยวไว้เรามาเวิร์กช็อปอีกทีนะครับ อันนี้ก็คือการตกแต่งร้านค้านะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ แชทนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะครับ ซึ่งร้านค้าส่วนใหญ่ผมบอกได้เลยว่า โดยเฉพาะร้านค้าที่เป็นร้านค้าใหม่นะครับ เวลาเปิดใหม่เนี่ย คือคุณไม่รู้หรอกว่าลูกค้า จะทักคุณมาแบบเวลาไหน คุณเชื่อไหมครับ ถ้าคุณจะขายสินค้าบน Lazada หรือว่า Marketplace ไม่ว่าช่องทางไหน ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็แล้วแต่นะครับ ลูกค้าสามารถทักหาคุณได้ 24 ชั่วโมง อันนี้เป็นสิ่งที่ผมกล้า confirm เลยนะครับ เพราะว่าผมเคยไม่นอน24 ชั่วโมงมาแล้ว แล้วก็มีแชทเนี่ยเข้ามาตลอด โดยเฉพาะแคมเปญเนี่ยนะครับ ช่วงแคมเปญเนี่ยแชทอาจจะมากกว่าปกติ แล้วร้านค้าที่เปิดใหม่เนี่ยคือนะครับ โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ คุณสามารถตอบในโทรศัพท์ได้ คุณสามารถตอบในคอมได้ ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เดินทางบ่อย เชื่อไหมครับ บางที ผมนั่ง เรียกว่าผมนั่งบนเครื่องบินแล้วกันนะครับ แล้วเครื่องบินเนี่ยมีการแบบให้ซื้อแพ็กเกจ Wi-Fi เนี่ย ผมยอมซื้อแพ็กเกจ Wi-Fi เพื่อตอบแชทลูกค้า ผมทำถึงขนาดนั้นเลยนะครับ เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าถ้าลูกค้าเข้ามาถามเราแล้วเนี่ย แสดงว่าเขาสนใจสินค้านะครับ แล้ว Lazada ที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่คลิปที่แล้วก็คือว่า ในเรื่องของการแชทเนี่ย คือคุณไม่ควรตอบลูกค้าเกิน 30 นาทีนะครับจำเอาไว้เลยนะครับว่าคำตอบของเรานะครับ ต้องอยู่ท้ายสุดเสมอนะครับ และควรตอบกับทุกคน และอย่าลืมเชิญลูกค้าให้ติดตามร้านค้าเราด้วยนะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าเอ้ยทำไมคำถามเราต้องอยู่ท้ายสุด คือ Lazada จะมีการนับอย่างนี้นะครับว่า เช่นลูกค้าถามมาว่าสนใจกระเป๋าใบนี้ค่ะ กันน้ำไหมคะ แล้วสมมุติเราไม่ตอบนะครับ คำถามของลูกค้าเนี่ย Lazada ยังจะคิดว่าเรายังไม่ตอบนะครับ แต่ถ้าเรามีการตอบว่ากันน้ำค่ะ อันนี้คือเราตอบแล้ว แล้วลูกค้าดันส่งสติ๊กเกอร์ขอบคุณมา แล้วเราคิดว่ามันจบ มันไม่ได้จบอยู่เท่านี้นะครับ เราจะต้องตอบอะไรไปสักอย่างหนึ่งหรือถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าคุณจะตอบอะไร มันมีตัวที่เชิญให้เขาติดตามร้านค้าได้เนี่ย คุณปิดท้ายไปหรือคุณส่งคูปองให้เขาเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ย ผมกล้าพูดเลยนะ <laughs> ว่า ถึงแม้ว่าคุณจะมีคูปองให้เขานะ บางทีเขาใช้ไม่เป็นนะครับ เพราะว่าคูปองเนี่ยบางชนิดต้องไปเก็บก่อน บางชนิดใช้ได้เลย หรือแม้แต่พวกคูปองส่งฟรีอะไรพวกนี้ถ้าเกิดคุณมีนะครับ คุณส่งให้เขาไปเลย คือคุณส่งให้เขาอ่ะ ผมยกตัวอย่างนะ มันก็เหมือนคุณแจกใบปลิวอะครับ คือคุณส่งให้เขาไปอ่ะเขาใช้ไม่ใช้ คุณไม่ได้เสียอะไรอยู่แล้วถูกไหมครับ คุณไม่ต้องไปนั่งแบบจ้างเด็กแจก แต่อันเนี้ยเหมือนคุณเสิร์ฟให้เขาไปให้หมดเลย แต่เขาจะเลือกอะไรหรือไม่เลือกอะไร อันนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับ แต่จำไว้นะครับว่าคำถามของคำถามของร้านค้าต้องอยู่ปิดท้ายเสมอนะครับจำไว้เลยนะครับ ปิดท้ายเสมอนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการตอบแชทนะครับ แล้วก็ผมเสริมให้นิดนึง เวลาเราตอบลูกค้านะครับ เวลาลูกค้าถามเราเนี่ยแสดงว่าลูกค้าสนใจ ผมยกตัวอย่างไปวันนั้นก็คือเช่น สมมุตินะกระเป๋ามีสีแดงไหม ปรากฏว่าสีแดงเราหมดนะครับ เราอย่าตอบว่าสีแดงหมดค่ะ สีแดงหมดครับ แล้วก็จบอยู่แค่นี้นะครับ พยายามเสนอสินค้าตัวอื่นให้เขาแทนนะครับ หรือรุ่นที่ใกล้เคียง หรือว่าอาจจะเป็นรุ่นเดียวกัน แต่เป็นสีอื่น เช่นนะครับเขาถามสีแดงมีไหมเราตอบว่าหมดแล้วนะครับ เราก็บอกว่าลูกค้าสนใจเป็นสีอื่นไหมครับลูกค้าเรามีตอนนี้เรามีสีน้ำเงิน เรามีสีดำเรามีสีเทาอะไรพวกนี้คือลูกค้าบางทีเขาอาจจะไม่รู้ว่าเรามีสีอื่น ถ้าเราไม่ได้ทำสินค้าเป็น grouping นะครับ ก็คือเราสามารถเนี่ย เหมือนปิดการขายในช่องแชทได้ แล้วผมมองว่าเป็นข้อดีด้วยนะครับ คือในวิเคราะห์ธุรกิจเนี่ย เขาจะมีช่องหนึ่งเลยนะครับ ที่เขาบอกคุณว่า คุณน่ะ สามารถปิดการขายในแชทอ่ะใน1เดือนอ่ะตีแล้วเป็นแบบเหมือนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าใครมีแอดมินใครมีพนักงานนะครับที่แบบคุณจะต้องแบบจ่ายค่าคอมอะไรให้เขาเนี่ยคือคุณเอาตรงนี้มาเป็นเกณฑ์วัดอีกอันก็ได้นะครับว่าคุณสามารถปิดการขายได้เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยบางทีเขาซื้อโดยที่เขาไม่ถามก็มีแต่ถ้าเกิดคุณขายได้เนี่ยอันเนี้ยเหมือนคุณไม่ได้เป็นแอดมินอย่างเดียวละคือเหมือนคุณเป็นพนักงานขายคุณมีหน้าที่คือเหมือนนำเสนอแต่ลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่แต่ถ้าลูกค้าซื้อผ่านลิงก์นั่นหมายความว่า ในฟังก์ชันของวิเคราะห์ธุรกิจเนี่ย Lazada มีการให้คะแนนตรงนี้ของคุณด้วยแล้วก็บอกเป็นเปอร์เซ็นต์ให้คุณทราบด้วยนะครับว่าเดือนนี้คุณปิดการขายได้เท่าไหร่คุณก็เอามาใช้วัดผลกับแอดมินของคุณก็ได้พนักงานของคุณก็ได้ว่าเดือนนี้สมมุติเขาทำได้ 20% เดือนหน้าเขาทำได้ 25% หรือเขาทำได้ต่ำลงกว่า 20% ตรงนี้มันทุกอย่างคือ Lazada ทำการบ้านมาให้คุณดีมากๆผมขอชื่นชม Lazada ตรงนี้แหละก็คือว่าเขาทำวิเคราะห์ธุรกิจมาให้คุณแล้วคือ คุณแค่หมั่นเข้าไปตรวจสอบการบ้านของคุณ ร้านค้าของคุณว่าของคุณเนี่ยตอนนี้สถานะมันเป็นยังไงบ้างยอดขายมันเป็นยังไงบ้างช่วงไหนมันขึ้นช่วงไหนมันลงอันไหนขายดีขายไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สูตรลับการขายบน Lazada นะครับ เมื่อกี้ที่ผมสรุปให้ก็คือมี5เครื่องมือนะครับสังเกตนะครับผมทำว่าถ้าคุณอยากได้ยอดเข้าชมนะครับก็คือคุณต้องทำสินค้าแนะนำนะครับ คุณต้องทำโปรโมชั่นคุณต้องตกแต่ง ร้านค้านะครับอันนี้คุณจะได้ ยอดเข้าชมนะครับแต่ถ้าคุณอยากได้ เขาเรียกว่าอัตราการซื้อก็คืออยากให้ลูกค้าซื้อคุณต้องทำอะไรคุณต้องทำโปรโมชั่นนะครับ คุณต้องทำแบนเนอร์แคมเปญเพื่อให้ลูกค้าเห็นนะครับคุณต้องตกแต่งร้านค้าแล้วคุณก็ต้องตอบแชทเพราะแชทเนี่ยมีทั้งคำถามมีทั้งอยากซื้อมีทั้งข้อสงสัยใช้กับรุ่นนี้ได้ไหมนะครับใช้กับตัวนี้ได้ไหมหรือว่ามันใช้กับอะไรได้ไหมซึ่งบางทีลูกค้าถามมาอย่าไปคิดว่าลูกค้าเขามารบกวนเรานะครับผมชอบให้ลูกค้าทักมาหาผมด้วยซ้ำเพราะว่าผมคิดว่าการที่เขาถามเนี่ยคือเหมือนเราได้ service เขานะครับแล้วถ้าเกิดเราสามารถแนะนำเขาได้เนี่ยผมเชื่อเลยว่าเขาซื้อครั้งนี้แล้วครั้งต่อๆไปอ่ะเขาก็จะกลับมาซื้อเราอีกนะครับแล้วก็ยอดซื้อต่อออเดอร์นะครับก็คือเราก็ต้องทำโปรโมชั่นนะครับกับแชทนะครับทั้งหมดเนี่ยรวมกันอ่ะยอดเข้าชม อัตราการซื้อนะครับยอดซื้อต่อออเดอร์แล้วก็ยอดขายทั้งหมดเนี้ยผมแนะนำ5เครื่องมือนี้นะครับก็คือ สินค้าแนะนำ ทำโปรโมชั่นนะครับตกแต่งแบนเนอร์นะครับตกแต่งร้านค้าด้วย Store Builder แล้วก็ แชทนะครับอันนี้5เครื่องมือที่จะสามารถทำให้คุณมียอดขายได้นะครับผม